สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ อี พี หนึ่งแล้วค่ะ เมื่อกี้บอกว่าความหวานของคู่เราก็คือเริ่มมาหวานเลย
คือด้วยความที่ตัวนะเพ้งอะครับ คือเขาจะมีโหมดสองโหมดอยู่อยู่ในตัวก็คือโหมดที่ทำงานกับโหมดที่อยู่กับคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาอยู่กับคนรักก็จะเห็นม่อนใน part ที่เหมือนอ้อนแฟน
ครับ
มากกว่าอะไรแบบนั้นก็เลยจะจะจะดูหวาน
ก็คือในเรื่องจะเห็นมุมนี้เลยมุมมุมความเป็นแบบ
ใช่ครับ เพราะว่าเริ่มต้นเรื่องมันเนี่ยคือเราเป็นคู่เราเป็นแฟนกันอยู่เรารักกันอยู่แล้วครับ
เรารักกันเลยเป็นแฟนกันเลยตั้งแต่แรกครับผม
ใช่ goal ของเราก็คือการที่จะได้แบบ
ที่อยู่หรือเปล่าคะ
จะได้แบบแต่งงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเอาแสดงว่าเป็นอะไรที่แบบคบกันมานานแล้วด้วย
ใช่ จะเป็น จะเป็นความรัก
ใช่ครับคือเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วยังไงต่อคะมันจะต้องมีความคนมีต้องมีแบบเลิกอะไรหรือเปล่า
คือด้วย ด้วยภาระหน้าที่ของเราทั้งสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันอาจจะยังไม่ไม่ตอบโจทย์ที่จะจะบอกให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยตัวส่วนตัวของนาเพงเองจะอยากเก็บเป็นความลับมากกว่า
ครับ
เฮ้ยเราเป็นคุณหมอ
อันนี้เป็นคุณหมอครับ
นี่ครับอันนี้เป็นคุณหมอใช่ครับ
หมอแล้วของพี่มันเป็น
เป็นเหมือนในหัวครับผมเป็นแบบ
ในหัวที่เกาะไป
ใช่อยู่ที่เกาะใช่ครับ
อ๋อ อ่าฮะ
คุณหมอรักษาอะไรเหรอ
รักษาหัวใจครับรักษาหัวใจตัวเองนี่แหละครับ
เฮ้ย วันนี้เขามาเข้มเข้มสุดเข้มมาก
บาริสต้าท่านหนึ่งเออไม่ใช่คุณหมอละ
ถูกต้องครับ
เอออ๋อ ก็เลยก็เลยจะต้องแบบว่าต้องมีความงอนอะไรกันแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ไปเปิดเผยใครหรือว่าอะไรหรือเปล่า
คือผมเนี่ยอยากอยากเปิดตัว <coughs> คือเราอยากให้เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราอะมีแฟนนะแต่คือเขาอะไม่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 พร้อมที่จะเปิดตัว
ครับ
อ่า
เราครับผม ก็อาจจะเสียใจจะงอนจะอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปติดตามดูครับ
เฮ้ยแสดงว่าโหมดของเรามันจะเป็นความกุ๊กกิ๊กในเรื่องแน่เลยอ่ะ
จริงๆก็จะมีทั้งความกุ๊กกิ๊กผมว่ามีหลากหลายอารมณ์นะมีหลากหลายอารมณ์ความเผ็ดอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าผมอยากอยากให้รอดูในซีรีส์
แหม อันนี้เปิดมาก่อนเปิดมาก่อน
อยากให้รอดูในซีรีส์มากกว่า
อีพีหนึ่งนี่เผ็ดก่อนเลยไหมคะ
คิดว่ามีนะ
น่าจะต้องน่าจะมีครับ
ไม่
เออ
น่าน่าจะ
เผ็ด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 ยังไงอ่ะเผ็ดยังไง
กินส้มตำใส่พริกครับ
กี่เม็ดดีกี่เม็ดกี่เม็ด
ก็พี่ชอบกินเผ็ดไหมอะ
ไม่ไม่กินเผ็ดไม่ได้
ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดไงผมเลยกินเยอะกินเยอะครับ
เออพี่ชอบกินหวาน
อ๋อ
ใส่ปลาร้าด้วย
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นก็เป็นความรักของผู้ใหญ่อย่างที่ผมบอกแหละว่าแบบคือคือบางพื้นที่ในในเมืองไทยบางกลุ่มอาจจะยังไม่ได้ยอมรับร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมา
หรือด้วยหน้าที่การงาน
ใช่ครับเราก็จะมา represent เรื่องพวกนี้เป็นหลักให้ทุกคนได้ได้ได้เปิดมุมมองอีกมุมหนึ่งของแบบคู่รักใน
ต่างครับ
แอล จี บี ที แบบนี้ครับ
ครับ
แต่แต่เราก็คือ location ทั้งหมดที่เราอยู่ก็คือเกาะอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่ามีใครมาจากกรุงเทพ ไปหรืออะไรคือเราอยู่ที่นั่น
คือคือคือส่วนตัวหมอเนี่ยเขาจะอยู่ที่เกาะอยู่แล้วแต่ว่าผมอ่ะหนีมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มาแบบสร้างสร้างตัวเองที่นี่อะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อก็จะมีในส่วนของตรงนี้ด้วย
ครับ
นะคะอ่ะบรรยากาศที่เกาะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศที่ทะเลที่เราไปถ่ายอะไรเงี้ย
ผมว่า
เพราะเพราะว่าภาพที่ออกมาสวยมาก
จริงๆเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนไป ทัศนศึกษาแล้วกันเพราะว่าเรียกว่าเรียกว่าทัศนศึกษาปะไปเข้าค่าย
เรียกว่าเอ่อไป พักผ่อนบวกไปทำงานดีกว่า
อืม ใช่เพราะว่าด้วย location ที่อยู่ที่ทะเลแบบตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบบรรยากาศมันจะดีมากไว้มันดีมากแบบลมเย็นเย็นไฟสลัวสลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
โรแมนติกเลย
ใช่ครับ feel
แสดงว่าซีนพวกนี้ต้องมีเยอะ
ไม่ไม่บอกดีกว่าครับ
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
อีกนิดนึงหลุดละอีกนิดนึงหลุดละ
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าแบบบรรยากาศมันดีมากมันเลยส่งเสริมในการทำงานให้แบบเออพวก่เราก็ตั้งใจกันด้วยแบบว่าพอถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้นั่งคุยกันได้นั่งเล่นกันได้แบบนั่งต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุก
ใช ใช่แล้วก็จะเป็นอะไรที่จะไม่เกิดขึ้นถ้าซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายถ่ายเป็น
เออ
ถ่ายที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่
ซึ่งเราสองคนนี่เจอกันเป็นเรื่องแรกไหมคะ
จริงเจอกันเป็นเรื่องแรกครับใช่
เรื่องแรกครับ
คะ
ก็เรียกว่าเรื่องนี้มันน่าจะบรรยากาศอะไรอะไรมันมีความโรแมนติกเยอะอะ
คือผมว่ามันได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเยอะด้วยมากกว่ามันเลย ข้างนอกด้วยในในเรื่องด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ่ายที่ทะเลพอวันไหนเราอาจจะมีถ่ายน้อยหน่อยก็อย่างน้อยก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรเงี้ยครับเลยแบบ
ครับผม
ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อย
ครับผม
แล้วริวอะค่ะมีอะไรที่ว่าส่งเสริมในเรื่องของความ
ก็
location บ้าง
เออรู้สึกว่า ด้วย ลมทะเลเนาะได้ได้คลื่นบรรยากาศต่างๆมันก็มันก็ทำให้เราเอ้ยรู้สึกสบายใจแบบอยู่แล้วมันคืออย่างคืนหนึ่งอย่างเงี้ยครับหลังจากเราถ่ายเสร็จเนี่ยเราเราถ่ายเสร็จเร็วเนาะน่าจะประมาณสามทุ่มอะครับแล้วก็
ๆอืม
เรามีโอกาสได้ไปนั่งอยู่ตรงรีสอร์ทนี่แหละแล้วฟังเพลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีโอกาสที่ได้ได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยกับพี่ม่อนเยอะ
คือพอถ่ายเสร็จมันก็เหมือนไปอยู่แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับใช่มันไว้มันเป็นแบบเออเราถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็นั่งพักนั่งคุยกันนั่งเล่นกัน
คือเรียกว่ามันมีความ relax กว่าถ่ายเรื่องอื่นๆนะ
ใช่ครับ
คือคือพอเรื่องอื่นนะครับเราได้ถ่ายที่กรุงเทพหรือว่าถ่ายแบบแถวนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆคือเราถ่ายเสร็จเราก็ต้องขับรถกลับบ้านเลยแต่อันเนี้ยเราเรากลับบ้านไม่ได้
อืม
<laughs> เราก็ต้องเหมือนนั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งเป็นกลุ่มมีวินนี่สตาร์มีนีโอมินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็นั่งเกาะกลุ่มกันคุยกัน
แล้วปกติเราทำอะไรกันคะหลังกองถ่ายแล้วก็ location ดีขนาด
ผมว่านั่งเล่นนะเพราะว่าจริงๆอยู่ทะเลมันก็จะมี vibe เดียวอะเนาะแบบว่าเหมือนเราไปเที่ยวเราก็อยากออกมานั่งแบบริมทะเลแล้วด้วย
ครับ
location ที่เราไปถ่ายอะครับ
ใช่
มันอยู่ติดทะเลอยู่แล้วด้วยก็คือถ่ายเสร็จเราก็นอนพักที่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยเราเลยได้แบบเออได้นั่งเล่นได้คุยกันเยอะอะไรเงี้ยครับใช่
ต้อง ครับ
เล่นกงเล่นเกมกันอะไรเงี้ยครับ
เหลือจริงๆเรื่องนี้คือเป็นมันมีความแฟนตาซีด้วยไหม
แฟนตาซีไม่ค่อยเนาะ
แฟนตาซีผมว่าไม่ครับแต่อาจจะมีความแบบอาจจะเอ่อมีความเป็นเจ้าชายอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดนึงนิดนึงครับ
อ่านิดหน่อยอ่าใช่ใช่ในในตัวเรื่องจะเป็นแนวแนวนั้นแต่ว่าผมว่าเรื่องนี้จะเน้นไปทางความอบอุ่นความรักที่แบบ
ครับ
หลากหลายรูปแบบมากกว่าเพราะอย่างที่บอกไปว่า character ของไม่ว่าจะเป็นคู่มินิสตางหรือว่าคู่เราหรือว่าคู่มินิโอแต่ละ character ก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
อย่างคู่เขามี conflict บาบาบาเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยครับของเราก็อาจจะอาจจะเริ่มมาด้วยความเป็นแฟนแล้วยังไงต่อหรือว่าคู่นั้นก็เป็นแบบพ่อแง่แม่งอนคนนึงคอยกวนคอยตามคอยจีบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันกลิ่น feel good มาก
ใช่
ครับผ ม
feel good มากๆ เป็นซีรีส์ที่ บอกได้เลยว่าแบบสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าดูกันเป็นครอบครัวได้เลยคือไว้มันจะ
อืม
ไม่ต้องดูแบบเครียดไม่ต้องมีอะไรให้ แกะเยอะแยะก็คือดูถอดสมองแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
happy ไปกับมันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเป็นว่าสบายๆครับคือไม่อยากจะขายเยอะเนาะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ
อี พี หนึ่งก็จะมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ลองดูครับแล้วก็ลองลองดูมูดภาพต่างๆสบายสบายแน่นอนครับเรื่องนี้
อยากให้ลองดู
ถ้าถ้าให้เราจะกัดคำจำกัดความของซีรีส์เรื่องนี้สำหรับเรามันคืออะไร
เออ
เป็นอะไรบ้าง
ผมผมอยากให้คำว่า cozy อย่างคำว่า cozy ที่ผมหมายถึงเนี่ยมันคือความอบอุ่นความแบบเออเราแบบสบายใจมันดูแล้วแบบทุกๆอย่างเลยครับ
ครับ
อืม
อ่ะแล้วของทางม่อนล่ะคะของ
ครับผม
ผมว่าเป็นเป็นแนวเดียวกันก็อย่างที่คุยกันมาตลอดว่าแบบมันเป็นความอบอุ่นจริงๆที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว feel good ยิ้มตามไปกับตัวละครหลายๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะโอเคเอาฝากอยากฝากซีรีส์เรื่อง
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง That Summer ด้วยนะครับ อี พี หนึ่งกำลังจะมาแล้วครับผม
ครับผมก็สามารถดูกันได้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับวันศุกร์ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับและรับชมพร้อมกันได้ที่
ครับแล้วก็
จี เอ็ม ที วี Official YouTube
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ